ที่โรงเรียนที่ผมเคยอยู่ก็มีเรื่องที่เขาเล่ากันมาว่าแบบ เพื่อนเขาเสียอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยแบบลองไปนอนเตียงเพื่อนดูอะอยากรู้ว่าจะเป็นไง ก็ปรากฏว่าดึกๆมีคนมาเบียดหรือแบบบางทีมีกลิ่น เครื่องใช้ที่เขาเพื่อนเขาใช้อย่างเงี้ยฮะก็มีกลิ่นมา
เป็นคนเชื่อเรื่องผีไหมครับ
เชื่อ
เชื่อขนาดไหนครับเชื่อแล้วกลัวป่ะ
ก็ ถ้าอยู่คนเดียว ถึงผมมองไม่เห็นผมก็เปิดไฟพี่ อย่างน้อยมันรู้สึกอุ่นใจกว่าแบบต่อให้ไฟมันดับคือผมมองไม่เห็นก็จริงต่อให้ไฟมันดับแต่ว่ารู้สึกว่าสวิตช์เปิดอยู่ผมรู้สึกอุ่นใจละอย่างน้อยในห้องผมต้องมีพระอะไรเงี้ย
แล้วประสบการณ์ที่ผ่านมาเงี้ยเคยเจอผีบ้างไหม
เรื่องที่ผมเจอใช่ไหมฮะเป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนคนพิการ ชื่อดังย่านอนุสาวรีย์นะครับตอนนั้นผมอายุประมาณ10 ขวบได้ ก็นอนหลับอยู่ครับนอนอยู่ในห้องด้วยความว่าผมเป็นคนขี้ร้อนนอนบนเตียงผมไม่ชอบเลยผมก็เลยเอาหมอนเอาผ้าห่มลงมานอนใต้เตียงสักพักหนึ่งประมาณ4 ทุ่มอะฮะตอนนั้นผมนอนอยู่ชั้น3แล้วผมรู้สึกว่ามีคนมาเรียกมาจูงผมออกไป ข้างนอกตรงเดินขึ้นไปถึงชั้น4เลยฮะ เดินขึ้นไปชั้น4ทีนี้มันจะเป็น ทางแบบ มีราวกั้นอยู่ประมาณหน้าอกเราประมาณนี้ เราก็รู้สึกว่าเราพยายามปีนไปจะปีนราวนั้น นั่งหันหลัง ลงไปถ้าหงายลงไปนี่ก็คือตกลงไปเลย แล้วสักพักหนึ่งผมรู้สึกว่า พระที่ห้อยอยู่ฮะมันร้อนแบบ ร้อนจีเลยแบบที่ผมแบบสะดุ้งตื่น ก็ตกใจเฮ้ยขึ้นมานี่ได้ไงอะไรเงี้ย ทีนี้ผมเลยก็ด้วยความว่าผมก็กลัวอยู่แล้วฮะ ก็รีบวิ่งลงไปชั้น3แล้วก็ไปเคาะเคาะเคาะ ปรากฏว่าประตูชั้น3มันล็อกอยู่พี่เลี้ยงก็มาเปิดเขาตกใจเอ้ยไปไหนมาทำไมไม่ขึ้นมา เขาบอกผมมาแล้วแต่ว่ามีใครพาไปข้างนอกไม่รู้ที่โรงเรียน ที่ผมเคยอยู่ก็มีเรื่องที่เขาเล่ากันมาว่าแบบ เพื่อนเขาเสียอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยแบบลองไปนอนเตียงเพื่อนดูอะอยากรู้ว่าจะเป็นไง ก็ปรากฏว่าดึกๆมีคนมาเบียดหรือแบบบางทีมีกลิ่น เครื่องใช้ที่เขาเพื่อนเขาใช้อย่างเงี้ยฮะก็มีกลิ่นมาแต่ว่าบางทีอ่ะมันจะมีความรู้สึกว่า แบบบางทีเราไปในสถานที่เรารู้สึกบางทีความรู้สึกมันรู้สึกว่ามันต้องมีอ่ะบางทีขนลุกโดยไม่มีสาเหตุอะไรเงี้ยความรู้สึกว่ามันรู้ว่ามันมีแต่ว่า แค่เราไม่เห็นเราไม่ได้ยินมันไม่อะไรแต่ความรู้สึกมันสัมผัสได้ว่ามีอะไรเงี้ย ก็เคยเจอ นอกจากนั้นมีอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตัวผมเองอะฮะผมไม่รู้เรื่องแต่มีคนที่คนรอบๆตัวเห็นผมเดินกลับมาจากโรงเรียนครับประมาณ6 โมงครับช่วงมันเป็นช่วงหน้าหนาวฮะ6 โมงมันก็ผมว่ามันมืดมืดเร็วผมก็เดินเข้าไปตรงแฟลตทหารไปกดตังค์ทีนี้พอผมเดินออกมาปุ๊บ ก็มีคนมาทักว่าอ้าวแล้วเพื่อนเพื่อนที่เกาะเรามาเมื่อกี้ที่เดินเข้าไปข้างในกับเราอะไม่ออกมาด้วยกันเหรอ คนที่ใส่แว่นดำ อ๋อท้าความไปนิดหนึ่งก็ก่อนหน้านั้นนะครับประมาณเดือน 2 เดือนเพื่อนผมเพื่อนสนิทเลยฮะ เพิ่ง จมน้ำตายในโรงเรียนผมก็เลยว่าสงสัยเพื่อนมันน่าจะเดินเกาะตามมา มันมีเสียงมันจะมาคู่กับกลิ่นมันจะมีเหตุการณ์ที่ มีเสียงรองเท้า เดินนะฮะเป็นเสียงรองเท้าแบบเดินรองเท้าเปียกคนเปียกรองเท้าเปียกน้ำไหนเลยไม่เสียงเอียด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 เดินวนรอบห้องเงี้ย ทีนี้ด้วยความว่าผมอยากรู้ว่าพี่เลี้ยงเดินมาตรวจหรือเปล่าหรือว่า เป็นผีจริงๆก็อยากรู้กันก็เลย พอเขาเดินมา เป็นช่องว่างระหว่างเตียงครับมันห่างกันประมาณนี้อันนี้เป็นเตียงอีกเตียงหนึ่งแล้วนี่เตียงเราอย่างเงี้ย พอเขาเดินมาช่องว่างระหว่างเตียงปุ๊บจะถึงเราปุ๊บยื่นมือไป ทีนี้เสียงเอียดเอียดเอียดจากตรงปลายเตียงมันก็ เลื่อนไปอยู่หัวเตียงแล้วก็เดินเหมือนเดินผ่านเราไปเลยฮะพอตอนที่จะมีเสียงเอียดเอียดเอียดมา เราจะได้กลิ่นแบบเหมือนกลิ่นไทยๆอะพี่มันเป็นกลิ่นเหมือนน้ำอบกลิ่นอะไรทำนองนั้นเหมือนกลิ่นดอกไม้อะอะไรทำนองนั้นฮะ ค่อนข้างเชื่อฮะเรื่องนั้นอาจารย์ยอดครับ เล่าเรื่องแล้วก็ channel เล่าเรื่องผี นานาบันเทิงอะฮะไอ้ ล้อมวงเล่าเรื่องผี The Ghost Radio The Shock ด้วยความว่าผมคิดว่านะมัน ก็เหมือนคนทั่วไปครับคนทั่วไปผมเชื่อว่าหลายคนต้องชอบฟังเรื่องผีคือมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวแต่ว่า มันก็ชอบฟังอะพี่ อย่าง บางคน อยู่คนเดียวฟังเรื่อง คือถ้าไม่ฟังเรื่องผีนอนไม่หลับ แต่บางทีฟังแล้วอ่ะบางครั้งมันนอนไม่หลับหนักกว่าเก่าอีกหลักๆคนตาบอดจะชอบเสพพวกที่เป็นเรื่องเล่ามากกว่า
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันเห็นภาพอะครับอย่างอ่าน The Ghost เขาโทรมาเล่าอ่ะยังไงมันไม่เห็นภาพอยู่แล้วเขาก็ต้องอธิบายอันนี้คนตาบอดได้ประโยชน์เต็มๆเลยก็คือ ฟัง แล้วจะรู้เลยว่า มันเป็นยังไงยังไงนึกภาพตามได้ง่าย แล้วก็แบบไอ้พวกที่เป็นพวกเรื่อง story อะฮะที่เขาเล่า อ่านเล่ายาวๆยาวๆอย่างเงี้ยแบบมันจะ บางทีเขามีแบบทำเสียงมี sound ประกอบอะไรเงี้ยให้แบบรู้สึกตกใจตามอะไรเงี้ย การ์ตูนบางเรื่องหรือว่าทั้งสื่อแบบ อาจจะเป็น มิวสิกวิดีโอของเพลงอะไรเงี้ยหรือว่าสื่อการทำอาหารอะไรพวกนี้ครับแล้วก็สื่ออื่นๆอีกมากมายที่หลายๆอย่างเราเข้าไม่ถึงขอยกตัวอย่างอย่างพวกผมเป็นเยาวชนเงี้ยก็เป็นวัยรุ่นก็ด้วยความคึกคะนองเงี้ยฮะ แบบบางที ผมพูดตรงเลยนะฮะก็คือแบบบางทีเราไปดูหนังแบบติดเรทอะไรเงี้ยมันเข้าไม่ถึงบางทีมันรู้สึกแบบอึดอัดเหมือนกันแบบเฮ้ยมันทำอะไรวะอะไรเงี้ย บางทีไม่มีเสียงเลยบางทีมีแค่มี sound เปิดเพลงเบาๆอย่างเงี้ยมันทำอะไรก็ไม่รู้ก็มี
คิดว่าถ้าตายไปเป็นผีจะตาบอดไหมครับ
ผมว่าตาบอดอย่างคนที่ตายไปแบบบางทีเขาถูกรถชนเขาอะไรเงี้ยเขายังเป็นบางคนเขาเป็นสภาพนั้นอะ อะไรเหมือนเดิมเพราะทุกอย่างมันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมจนกว่าเขาจะไป กลับชาติไปเกิดใหม่อะไร